มาแล้วตอนนี้
เฮ้ยหนีผีไม่ได้
โอ้ย
ที่น้อยเกิน
ที่น้อยอย่าบอกปีเจสันเราเจสันมาเจาะหัวไอ้ชัด เฮ้ยโปรแกรมเมอร์โปรแกรมเมอร์มึง
เอ้ยใครใครซน
เฮ้ยโปรแกรมเมอร์กดเลยช่วยเลยพอก่อน
เอ้ยซนเหรอ อืม อืมพังเนอะ
ผีชื่อว่าเดฟทูดนะเดฟทูด
เด็บตูด
เสียงคีย์บอร์ดอย่างดังเลยตัดเลิกกดกัน นะครับเรามีภารกิจก็คือต้องเจอ
เอ้ย
Ghost Event นะฮะกับ Motion Sensor แล้วก็อันนี้คือไอ้ผี
อ๋อผีเป่าเทียนผีเป่าเทียน
น่าเกลียดใช่ไหม ให้ผีเป่าเทียนนะซึ่งเรามีของเยอะมาก
เข้าเลย
เข้าเลยเอาไปใช้ก่อน
เอ้ย
ไม่มีอะไรเลย
ของยังไม่เอาไปเลยอ่ะ
มาเตรียมของก่อนยังต้องเตรียมของก่อน
เดิน เดินตัวเปล่าเลยเออ
เอ้ยเราเล่นระดับ แค่ยี่สิบองศา
ยี่สิบเองไม่ไม่กำลงสาว
เอ้ยมันแค่ยี่สิบองศาเองเราลองเอามือ
ไฟเย็นเนี่ย ไฟ
เฮ้ย
ไป
ไฟ
ไฟ
จิ้ม
เย็น
มีไฟเลยชาโบ
ไปยี่สิบองศาไฟเย็นอากาศเลย
เฮ้ยมีเลยนี่จุ่มไฟเลย
อืม
ตอนนี้
ฟาเรนไฮต์
ผีมันชื่อมันชื่ออะไรนะกูลืมชื่อ
เอาแล้ว อ๋อ
ผีมันชื่อว่าเดฟ
โอ้ยหกร้อยฟาเรนไฮต์
ถูกไหมไอ้นะไอเดฟ
เอฟนี่
เอา เดดโทส
ไอเดฟมาเลยเอาอะไรไปหาดี เดี๋ยวไปเอาเครื่องวัดอุณหภูมิดีกว่านะฮะมันหาง่ายสุดละ เก็บเครื่องวัดอุณหภูมิมี crucifix ไง ไอ้น้องแค่นี้ก็ไม่ตายละแค่นี้กูก็รอดละ
สิบฟาเรน
แค่นี้พี่ก็รอดละ เฮ้ยเราจี่ไฟดูดิเครื่องนี้มันโอ้ยไฟสี่ร้อยองศา ร้อนแรงไอ้น้องสี่ร้อยองศา
โอ้ย ฟาเรนไฮต์ฟาเรนไฮต์ใจเย็นเด็ด
โอ้ฟาเรนไฮต์โอ้ตกใจนึกว่าองศา
เจอต่ำสุดแค่หกองศาเซลเซียสเอง
หกองศา ตรงนี้ร้อนมากเลยเฮ้ย เหมือนมันกระซิบแล้ววะ
อ้าวไฟทำไมไฟกลับมาติดอ่ะ
ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย มันมันโอ้ยล่า
เฮ้ยเสียง
กูเดีย crucifix
โอ้ย
crucifix ไว้เลย crucifix กันเลย
เสียวหูเลยไอ้เหี้ย
กู crucifix ไว้เลยไปแล้วคนรวยต้องหนี <laughs> คนรวยถึงกับหนีเลย
save ชีวิตตัว
save ชีวิต
อ่ะ
เอง
save เลยไม่อยากเสียตังค์ขี้เกียจฟาร์มใหม่
ตอนนี้ พี่ถือ crucifix แล้วไอ้น้อง
เฮ้ยเดฟ
แอบเต้นเลย
เดฟ
แอบเต้นเลยเฮ้ย สตาร์ทเลย
โอ้โยโยโย
เดฟ
เอาไว้เอาไว้ให้โยมเสก
เฮ้ยตรงไหนนะพระตรงไหนตรงนี้เหรอ
อย่า เถอะ
อย่าไปจุดไฟนะมึงเชื่อกูผีมันผีมันไม่ชอบความร้อนเว้ยกูก็เหมือนกันแม่ง
อืม ตรงขาวๆนี่แหละ
เอ พี เอส ตก Show me เฮ้ย
เฮ้ย
มามามา
เฮ้ยหลัง
เฮ้ย
มามา
ตามใคร
เฮ้ย
เออ
โครงกระดูก
เออ
skeleton skeleton มึง
นี่เมื่อกี้เห็นเป็นโครง
เออ
ถ่ายได้แล้วถ่ายถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหมเนี่ยถ่ายได้ถ่ายได้มึงดูดูดู
กระดูกเลยอะ
เนี่ย finally เรียบร้อยทิ้งกล้อง
ไหนไหน
<laughs> เฮ้ย ข้าจะ ออกจบแล้วนี่ว่ามาต่อไปเราก็หาครับผีเป็นไผ
มันไม่รู้
นั่นแหละประเด็นสำคัญนะเรายังไม่ได้ข้อมูลสักอ
เลย
<laughs> ไม่มีข้อมูลเลยทิ้งกล้องแล้ว
ย่าง
กดไรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันเดินเมื่อกี้มันเดินเอาไม่ใช่นะคนนี่หว่าไอ้เหี้ยโทษที <laughs> กูตกใจ นี่ตรงนี้เลย ตอนนี้เออคุณริวฮะตอนนี้ เหมือนว่าผู้กล้าของเราเริ่มไปหาของแล้วนะคุณว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณริว
Are you here? Give us a sign.
ตายครับ ตาย
Show yourself.
<laughs> ไอ้เคียนี่ปาได้ทูบเลย
Where are you?
โอ้ยเสียงอะไรอะเสียงกรี๊ด
เหมือนว่าเออคุณชัดฮะผมว่าเขาไม่
เอ้า
Show yourself.
คุยกับพระก๊อฟอะเพราะว่าเป็นพระหรือเปล่าเขาเลยไม่คุยวะ
เออต้องเข้าไปเป็นเพื่อน
คิดว่าไง เออต้องเข้าเป็นเพื่อนเล
Where are you?
ย หรือ crucifix
ปิด
How are you?
crucifix
ประตูหนีกลับบ้าน
เอสัตว์
เอ้ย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 
เอ้ยเฮ้ยออกไม่ได้มันล็อก
มาแล้ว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 
มันล็อกพระมันล็อก เฮ้ยไม่ไม่มันเดินมันเดินไปเต็นท์หนึ่งตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
โอ้ย อืมกล้องของผีน้องไป
เฮ้ยเดวิดเฮ้ยเดฟ ไอ้นางกูเจอแล้วมึงอยู่นู่น ออกไม่ได้ <laughs> เปิดไม่ได้ พระเป็นไงบ้าง
โอ้ย
เอ้ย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 
มรณะยัง
เออผีผีข้างหน้าเมื่อกี้ตรงไหน
เอ้ย
ห้องน้ำ
กระพริบอยู่มันกระพริบอยู่ห้องน้ำเหรอ
มันไปห้องน้ำไปห้องน้ำ เปิดไม่ได้มึงมันเปิดไม่ได้มันล็อก
มันมาปวดฉี่ ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
มันเดินวนตรงพระอยู่เนี่ย
ครับปวดเยี่ยว
เอ้ยมันจะฆ่าพระอ่ะ
เออได้แล้วได้แล้วพระออกมาออกมาออกมา
เคยไปเปิดอะไรตรงนั้นวะ
มัน มันเห็นว่าเมื่อกี้มันเดินวนเลยพระรัวเลย
ครับปวดเยี่ยวครับ
เพราะว่าผีอยู่ตรงนั้นเว้ย
ผมปวดเยี่ยวเฉย
อ๋อเข้าใจแล้ว เหมือนผีย้ายที่แล้วมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเอ้ยสองจุดเจ็ดองศาตรงนี้เอ้ยทำไม
ไหนอะ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
กระพริบอ่ะ
ชิต
เฮ้ยแต่ผีมันเขียน
ไปข้างหน้า
เอ้ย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 ไปแล้ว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 
ช่วยด้วยช่วย
เสียงไกลนี่
ป้ารอด้วย
เข้ามาเข้ามา
ป้ากูไปด้วยปิดไฟปิดไฟ
เออ
อยู่กับพระปลอดภัย
อ่า
เฮ้ยเสียงตายแล้วจุดหายแล
เอาตายเหรอ
อ้ยู่
ว
โอเคไปออกไป
กับพระปลอดภัย
จุดหายไป
ไอ้
โอ้โห
แล้ว
ดอก
เฮีย
พระพระพระหลังพระหลังมึงพระ
หายจากแบบ
ไม่ไม่อันนี้อันนี้มันหลอกเฉย
หลัง อ๋อมันกระโหลกใช่ใช่ไหม
หายจากแมป
โอเคหาย
ใช่
เลย เออ
เอาไว้ตรงนี้โอเค
เผื่อมันเป็นออฟ
เออเออผีผีอยู่แถวผีผีอยู่แถวทีเมื่อกี้
ขึ้นสิบแล้วเรียบร้อยขึ้นสิบแล้ว
มัน มันมัน
โอ้โอ้โหโอ้โหมันโผล่มาแล้ว crucifix
มันมันมันเป้าหมายชัดเจนมันเป้าหมาย
เรียบร้อย
กูมี crucifix หลบ
ชัดเจน
มันไม่กลัวนะ
ไปไอ้ผีร้าย
มันโยนใส่
มันไม่กลัว
พละนี่ crucifix หลกเลย
มันมึงโยนใส่มัน โยนใส่มัน
เออฉันคือวิญญาณ
หายไปแล้ว
ตกเลย crucifix ก็ไม่ช่วยไอ้น้อง
จุดหายไปแล้วไอ้น้อง
ดับประนานยูทูบเบอร์ตาย ในแคมป์ไม่
ยังไม่รู้เลยเป็นตัวอะไร
ไอ้เหี้ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออห้องอยู่ไหนวะ
แล้วก็หลวงพี่คนหนึ่งได้สูญหายไปในแคมป์นี้
เอ
พระพระ
เออ
พระผีแม่ง พระผีพระผี ผี ผีแม่ง ผีแรปผีเล่นแล้วเนี่ยผีเล่นไฟ ผีเล่นไฟไอ้มึงเล่นไฟเหรอ
ไอ้ อย่างนี้ ไปด้วยเลยต้องไปด้วยเลยอยู่ไหนผีไหนตรงไหน motion sensor อยู่ไหน
นี่เนี่ย อืม
เล่นเล
อืม
ยนี่
ยาว
ไม่ใช่ผีจริงเลย
โอ้ย
ผีเล
มันก็ผีมันก็ผีเดียว
ย ไอ้น้อ
ผีสดใหม่เนาะพวกพี่อะผีสดใหม่เหี้ย
ง ไอ้
เรช
ต้องเล่นของ
น้อง
รู้สึกว่าเข้าไปสักสามวิมันก็จะล่า
ไอ้
กลัวมันจะออกมาเร็วนี่ไง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยมันมันมันล็อกแล้วมันล็อกประตูแล้วมันอยู่ตรงนี้มันอยู่มัน
อยู่นะ ข้างหลังพระข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
หลังพระหลังหลังมันวิ่งไปแล้วพระมันวิ่งไปแล้ว
แอบเต้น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 
พระมันวิ่งไปแล้วพระมันวิ่งไปแล้วพระพระมันจกเรียบร้อย
มอบเลย
จกเลย
มันขึ้นแค่สี่เองอะ อี เอ็ม เอฟ อะ
มัน
เฮ้ยจุดหายเล
หายใจไม่ออกเล
ย
เอ่อ
ย
รีบรีบกลับไปแล้วไม่นะสามสาม
กลับเลย กลับ
กู
วิญญาณ
เลย
ทิ้งผีอยู่
ก็ก็สูงสุดสามร้อย
โอ้ย มาร์คซักกระเบิกมาร์คซักกระเบิก หมดเลยไอ้มาร์ค
ติดยาชัดเลยเด็กติดยา
โอ้ย
โอ้
เสพจ้าอะ
เบลเบล อาริกาโต
โอ้โหอะไรก็โต
อาริกาโต
อะไร
เฮ้ย
อะไรก็โตอะไรกัน
อ๋อ
เดี๋ยวเอาของเตรียมก่อนมามาเอาของเตรียมกันไปก่อน
คูณ
อย่างแรกเลย crucifix
เปิดเปิดก็กลัวแล้วอ่ะ
crucifix ไม่ช่วยอะไรทิ้งดีกว่า
ไอ้ไอ้ดิวสีชมพูนี่คือ
ตายเลย
เฮ้ยมันต้องปาใส่
อะไร
น่าเกลียด
โอ้
แท่งรู้
ปาใส่
เอามันต้องปาใส่เหรอ
แท่งเรืองแสงที่ทะลึ่งกว่าเดิมไอ้เหี้ย
โอ้แล้ว กดอีปา
กูก็ถือไว้เต็มที่เลย
แท่งหันซ้ายน้องเอาแท่งหันซ้าย
It is no
น้อย
มันมันจะพูดออกมาเลยอ่ะคือมันพูดพูดเป็นแบบนักข่าวเลย
พูดแบบอะไรไอ้เหี้ยกูบอกแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนแปลงอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ฮะเป็นคนนู้นคนนี้ถูกใจมึงหมดเลยหรือไง
ดียังไง
เออมึง
ส้นตีนไอ้สัตว์
เราเริ่มหยาบ
คิดว่าเก่งเจ๋งมากเหรอ
เจ๋งๆขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยมันกูคุซิฟิก
เฮ้ยไอ้สีม่วงมันลอยไอ้เหี้ยมึงรีบใช้เกินไปไอ้สัตว์ เฮ้ยนั่นมัน
แท่ง
แท่งเรืองแสงหยิบ
แท่งหันซ้าย
ยัด ผี
โอ้ย
ยัดตูดผีเลย
ติด ไม่ไม่ไอ้ตรงนี้หมายถึงตรงนี้
Hello
เราทำงานด้วย
Hello
ตอนแรกพระอยู่ฝั่งนู้นแล้วมันทำงานตรงเนี้ย
โอ้ยแปลว่าแถวนี้ มี
มาร์ค
ตอนแรกมันติดลบเลยอะ
มาร์ค
ติดลบก็ฟิ
มันคุยคนเดียวหรือเปล่า
เออลองเอาไปดิกูคุยเอง
แล้วก็ตาย
<laughs> แล้วก็โดนชิมอีกรอบนึงเออเฮ้ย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 
<laughs> อะไร อ๋อมันล่าเหรอ
อะไร
เฮ้ยมาล่าเหรอ
เออมันซ่า
เฮ้ยไม่ไม่ได้ล่ามันมันร้องเพลง
เฮ้ย มันพูดได้สปิริตบ็อก
มันร้องเพลงคิวปิดเปล่า
ทิบหายแล้วอยู่ในเต็นท์
เฮ้ยมันร้องคิวปิดเปล่า
อืม
มันอยู่ในเต็นท์กูเมื่อกี้เต็นท์เนี่ยเต็นท์เนี่ยเต็นท์เนี่ย
ตายอ่ะ
เฮ้ยมันร้องเพลงนะ
ยังไม่ตาย มันร้องเพลงอยู่ในเต็นท์เมื่อกี้เนี่ย
มาร์ค
เนี่ยไอ้ข้างซ้ายอะ
do you know Cupid
ห้องห้องซ้ายอะห้องซ้าย
เฮ้ยไอไอไอควันออกปากควันออกปากควันออกปาก
เออ
Talk to me
เดี๋ยวไปรออยู่บนรถแล้วกัน ค่าสมองจะบิวอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้สิบ
มาแล้ว
เต็ม
มันถือ
มาแล้ว
เลย
ไม้มันถือไม้
มันถือขวานมันถือขวาน
โดน โดนใส่มึงมันไม่กลัวมันไม่กลัว <laughs> โดนจกเลย
โยนไม่โดน โยนไม่โด
โดนจกเล
น
โอ้ยพลาดเหลือน้อยแล้ว
ย
เออมิวโยนไม่โดน
กูโดนชิมอีกแล้ว
เฟสไม่ขึ้นเลย ไม่เอา อี เอ็ม เอส ไปวัดเลยลองเอา อี เอ็ม เอส ไปวัดมัน
เฮ้ยแต่มันพูดนะเว้ยแต่มันไม่ได้พูดในนี้อ่ะมันบอกว่าพ่อพูดที่อะไรนักหนาเรียกกูอยู่นั่นแหละ
มา
ในใจแล้วใน
<laughs> เรียกกูจังเลยนี่ไงกูถือมาให้เลย ไม่เห็นจะชิมผีเลยวะ
โอ้โหไล่
มาแล้ว
เฮ้ยอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้มันมันล่าใครมันล่าใครไม่รู้มันล่าใครไม่รู้เรียบร้
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
โยนแล้วไอ้น้อง
อย
นายทุนตาย
อายมจะตาย
นายทุนตายเลย
ตาย หายแล้ว
ตายนี่ต้องเล่นให้ครบแล้วห้ามถอยเด็ดขาดนี่คือกอดแล้วไอ้น้อง
จน
มีนายทุนนายทุนไม่
จนแล้ว
นายทุนตายแล
ตังเลย้
แล้ว
ว
อยู่คนที่เล่นไม่เป็นคนหนึ่งด้วยจนแล้ว
ใช่เหรอ
แต่นี่ยังหนึ่งอยู่ใช่ยังยังศูนย์อยู่ ไม่ใช่ละ ใช่ละคนต้นตีนแล้วผีผีคนต้นตีนแล้ว
เฮ้ยผีถือไม้มันถือไม้ไล่ใครก็ไม่รู้มึงโดน
ไล่พระ
มึงโดนนะพาไอ้น้องสวดมนต์ไล่ผีฮะสวดมนต์ไล่มัน สวดมนต์ไล่มันไอ้จุกจุกเรียบร้อยไปเรียบร้อยเรียบร้อย
ไปเดฟ
มันวิ่งเร็วอ่ะ
โอเคปิดประตู
เฮ้ยอย่าต้องทำภารกิจให้เสร็จเลย
โอ้ยแล้วถ้าทำอะไรได้ล่ะเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล
ว่าไงครับ
มันชื่อมันชื่อ
ว่าไงครับ
ถามมันดิว่า
ยาวยาวสวย
where are you
สวัสดี
มันชื่ออะไร
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ไม่ต้องไม่ต้องพูดชื่อถาม
ครับ ชื่อมา
Where are you Where are you
เลย
ชื่อมาครับเลย ครับ
Ghost Where are you Where are you
สุดหล่อชื่ออะไรครับ
ชื่อมาครับ ชื่อมาครับ make friend ครับ
ไอ้โคพ่อคนแม่แม่งไอ้เหี้ย
โคคน
พวกเหี้ยนี่ตามนี่ตามหลอกหลอน
ตามหลอกหลอน ชื่อมาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหี้ย
ทิมทิม
ฮะฆ่าตัวตายไหมมอบ
สวัสดีครับพอเตอร์
Kill me Kill me
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Kill me God Kill me
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Fuck you Ghost man man
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยชื่ออะไร ครับ
Ghost where are you Ghost where are you
สุดหล่อ make friend ครับหาเพื่อนครับ
Ghost Ghost
สุดหล่อสุดหล่อ
Ghost Ghost
สุดหล่อครับ
สุดหล่อสุดหล่อไหม
make friend ครับ
สุดหล่อสุดหล่อ
make friend ครับสุดหล่อ
สุดหล่อ
สุดหล่อครับ
ไม่คุย ไม่คุยกับผียังไงไหน ขออะไรเฮียมันเมื่อไหร่จะมาฆ่ากูเนี่ย
โอ้ยสุดหล่อไปไหนครับสุดหล่อ
สุดหล่อครับสุดหล่อ
ชื่อชื่อมาครับชื่อมาครับ
Ghost Ghost
มันย้ายจุดแล้วเปล่า
ครับ
ใช่เหรอ เออแล้วที่
ไม่รู้ว่า
ที่ปรับอุณหภูมิอยู่ไหนที่วัดอุณหภูมิ
สุดหล่อครับผมรออยู่นะครับรอกลับอยู่นะครับสุดหล่อเมื่อไหร่จะพาพวกพี่กลับครับ
ชนะชนะโคตรเก่ง คนตายพูดมากไป
ผีผีรออยู่นะครับสุดหล่อ
อ๋อ มันมันเหมือนแซ่บใส่มันเหมือน
ฮัลโหลครับสุดหล่อ
แม่งเปิด
แซ่บใส่ เฮ้ย มันล่าแล้ว
ล็อกแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ยมัน
สุดหล่อครับสุดหล่อระวังนะครับ
มีนะครับรอครับรออยู่
สุดหล่อครับสุดหล่อ
รอครับตามอยู่ข้างหลังครับ
สุดหล่อไปไหนครับสุดหล่ออยู่ในนี้ครับ
ไปเลยครับ
เรียบร้อยแล้วครับเมคเฟนครับ
เออ
เรียบร้อย
เออคอขาด
โอ้ยหล่อเลยครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับสุดหล่อ
มีคนเป็นนะ สองพันกว่าบาทเลย
โอเคทุกคนก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมกับ Phasmophobia ของพวกเรานะฮะก็ ไม่ไม่ผ่านกันเลยสักอย่างนะฮะว่าว่าไงครับสุดหล่อว่าว่าเราจะผ่านไหมครับสุดหล่อครั้งหน้า
สุดหล่อสุดหล่อ
เฮ้ย
สุดหล่อครับ
สุดหล่อครับอันนี้สองพันครับสองพันเหรียญ
พัดพัดหน้าเราต้องผ่านไหมพัดหน้า
เอาง่ายๆว่าผลประกอบการครั้งนี้เราไม่ค่อยเสียอะไรมากยกเว้น ยกเว้นผู้ประกอบการของเราผู้ประกอบการ
ไม่เสีย
อี
รายใหญ่
เลยมาก
อีอีอี
ไม่เสียเลยมากแต่เสียทุกอย่างไอ้เหี้ย
เออ
อ
นะกี็ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าไม่สิคลิปหน้าเจอกันครับผมอัลกโตโหอัลกโต
เฮ้ย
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 อ่อนยวบ เอ